สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในหน่วยที่ 5 นะคะ ของชุดวิชาบัญชีการเงินและการบัญชีเพื่อการจัดการนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตอนที่ 2 นะคะ ของหน่วยที่ 5 นะคะ หน่วยที่ 5 เรื่องงบกระแสเงินสด ตอนนี้อยู่หน้า 39 ค่ะ เรื่องที่ 5.2.3 กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน การคำนวณกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนทำได้ง่ายโดยการวิเคราะห์รายการค้าที่ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของบัญชีต่างๆ ที่ถูกจัดประเภทเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เงินให้กู้ยืมระยะสั้นหรือเงินลงทุนชั่วคราวในหลักทรัพย์ ซึ่งไม่รวมอยู่ในรายการเทียบเท่าเงินสด ตัวอย่างของการวิเคราะห์รายการค้าจากกิจกรรมลงทุนที่ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของบัญชีต่างๆ ดังกล่าว และเงินสดที่พบได้บ่อยแสดงได้ดังต่อไปนี้ รายการค้าจากกิจกรรมลงทุน เงินสดจ่ายซื้อเงินลงทุนชั่วคราวในหลักทรัพย์ของกิจการอื่นซึ่งไม่รวมอยู่ในรายการเทียบเท่าเงินสด เงินลงทุนชั่วคราวในหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น เงินสดลดลง รายการค้า เงินสดจ่ายซื้อเงินลงทุนระยะยาวในหลักทรัพย์ของกิจการอื่น เงินลงทุนระยะยาวในหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น เงินสดลดลง รายการค้า เงินสดรับจากการขายเงินลงทุนชั่วคราวในหลักทรัพย์ของกิจการอื่นซึ่งไม่รวมอยู่ในรายการเทียบเท่าเงินสด เงินลงทุนชั่วคราวในหลักทรัพย์ลดลง เงินสดเพิ่มขึ้น รายการค้า เงินสดรับจากการขายเงินลงทุนระยะยาวในหลักทรัพย์ของกิจการอื่น เงินลงทุนระยะยาวในหลักทรัพย์ลดลง เงินสดเพิ่มขึ้น รายการค้า เงินสดจ่ายซื้อที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ ที่ดิน อาคารและอุปกรณ์เพิ่มขึ้น เงินสดลดลง รายการค้า เงินสดจ่ายให้กู้ยืมระยะสั้นแก่กิจการหรือบุคคลอื่น เงินให้กู้ยืมระยะสั้นเพิ่มขึ้น เงินสดลดลง รายการค้า เงินสดจ่ายให้กู้ยืมระยะยาวแก่กิจการหรือบุคคลอื่น เงินให้กู้ยืมระยะยาวเพิ่มขึ้น เงินสดลดลง รายการค้า เงินสดรับคืนจากเจ้าหนี้เงินกู้ระยะสั้น เงินให้กู้ยืมระยะสั้นลดลง เงินสดเพิ่มขึ้น รายการค้า เงินสดรับคืนจากลูกหนี้เงินกู้ระยะยาว เงินให้กู้ยืมระยะยาวลดลง เงินสดเพิ่มขึ้น จากข้อมูลของบริษัทอ้อมขวัญจำกัดมหาชน รายการค้าจากกิจกรรมลงทุนของบริษัทที่ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของบัญชีต่างๆ ในงบแสดงฐานะการเงินและเงินสดแสดงได้ดังนี้ รายการค้าจากกิจกรรมลงทุนในปี 25x2 ซื้อหลักทรัพย์มาในราคา 130,000 บาท เงินลงทุนชั่วคราวเพิ่มขึ้น 130,000 บาท เงินสดลดลง 130,000 บาท รายการค้าจากกิจกรรมลงทุน ขายหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 95,000 บาท หลักทรัพย์ดังกล่าวมีราคาทุน 100,000 บาท เงินลงทุนชั่วคราวลดลง 100,000 บาท กำไรสะสมลดลง 5,000 บาท เงินสดเพิ่มขึ้น 95,000 บาท ซื้ออุปกรณ์และจ่ายชำระเป็นเงินสดในราคา 330,000 บาท อุปกรณ์เพิ่มขึ้น 330,000 บาท เงินสดลดลง 330,000 บาท ขายอุปกรณ์มูลค่าตามบัญชี 80,000 บาท ไปในราคา 140,000 บาท อุปกรณ์ลดลง 80,000 บาท กำไรสะสมเพิ่มขึ้น 60,000 บาท เงินสดเพิ่มขึ้น 140,000 บาท ผลจากการวิเคราะห์ข้างต้นสามารถสรุปกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนในปี 25x2 ได้ดังนี้ กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน เงินสดจ่ายซื้อเงินลงทุนในหลักทรัพย์ 130,000 เงินสดจ่ายซื้ออุปกรณ์ 330,000 เงินสดรับจากการขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ 95,000 เงินสดรับจากการขายอุปกรณ์ 140,000 กระแสเงินสดสุทธิใช้ไปในกิจกรรมลงทุน 225,000 บาท เรื่องที่ 5.2.4 กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน วิธีการที่ง่ายในการคำนวณกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน คือวิเคราะห์รายการค้าที่ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของหนี้สินหมุนเวียนที่ไม่ใช่หนี้สินดำเนินงาน เช่น เงินปันผลค้างจ่าย เงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงิน และตั๋วเงินจ่ายระยะสั้น รวมทั้งการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของหนี้สินไม่หมุนเวียน และส่วนของผู้ถือหุ้น ตัวนี้ก็จะคล้ายคลึงกับเรื่องเมื่อสักครู่นะคะ ที่เป็นกิจกรรมลงทุนก็จะมีในส่วนของการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของบัญชี แล้วก็การเพิ่มขึ้นหรือลดลงของเงินสดนะคะ จะคล้ายกันเลย ดังนั้นขอข้ามไปที่ตัวอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ บริษัทอ้อมขวัญจำกัดมหาชน รายการค้าจากกิจกรรมจัดหาเงินของบริษัทที่ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นลดลงของบัญชีต่างๆ ในงบแสดงฐานะการเงินและเงินสดแสดงได้ดังนี้ รายการค้าจากกิจกรรมจัดหาเงินในปี 25x2 จ่ายคืนเงินกู้ยืมระยะยาว แก่ธนาคารเป็นจำนวนเงินรวม 187,000 บาท เงินกู้ยืมระยะยาวลดลง 187,000 บาท เงินสดลดลง 187,000 บาท จำหน่ายหุ้นสามัญ 1,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ 100 บาท ในราคาหุ้นละ 300 บาท หุ้นสามัญเพิ่มขึ้น 100,000 บาท 1,000 คูณ 100 ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญเพิ่มขึ้น 200,000 บาท เงินสดเพิ่มขึ้น 300,000 บาท ประกาศและจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นเป็นจำนวน 100,000 บาท กำไรสะสมลดลง 100,000 บาท เงินสดลดลง 100,000 บาท จากผลการวิเคราะห์ข้างต้นสามารถสรุปกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินในปี 25x2 ได้ดังนี้ กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน เงินสดรับจากการขายหุ้นสามัญ 300,000 เงินสดจ่ายคืนเงินกู้ยืมระยะยาว 180,000 เงินสดจ่ายเงินปันผล 100,000 กระแสเงินสดสุทธิที่ได้มาจากกิจกรรมจัดหาเงิน 13,000 เรื่องที่ 5.2.5 การจัดทำรายงานกระแสเงินสดและการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม การจัดทำรายงานกระแสเงินสด มี 2 รูปแบบดังต่อไปนี้ 1. งบกระแสเงินสดที่รายงานกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานโดยวิธีทางตรง และ 2 งบกระแสเงินสดที่รายงานกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานโดยวิธีทางอ้อม จากตัวเลขกระแสเงินสดแต่ละกิจกรรมของบริษัทอ้อมขวัญจำกัดมหาชนที่คำนวณไว้ในเรื่องที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ และงบแสดงฐานะการเงินของบริษัทจะสามารถสรุปตัวเลขดังกล่าวของบริษัทไว้ในงบกระแสเงินสดได้ดังนี้ กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมดำเนินงาน 232,000 กระแสเงินสดสุทธิใช้ไปในกิจกรรมลงทุน 225,000 กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมจัดหาเงิน 13,000 เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเพิ่มขึ้นสุทธิ 20,000 เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดต้นงวด 30,000 เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดปลายงวด 50,000 รูปแบบของงบกระแสเงินสดโดยวิธีทางตรง งบกระแสเงินสดที่รายงานกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานโดยวิธีทางตรงมีรูปแบบตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 7 ดังต่อไปนี้ บริษัท จุดๆๆงบกระแสเงินสดสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ จุดๆๆหน่วยบาท กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานจะมีในส่วนของปี 25x2 และปี 25x1 เงินสดรับจากการขายสินค้า ก็จะมีตัวเลขแต่ละปีนะคะ เงินสดรับจากเงินปันผล เงินสดรับจากดอกเบี้ย เงินสดจ่ายจากการซื้อสินค้า เงินสดจ่ายต้นทุนในการจำหน่ายและค่าใช้จ่ายในการบริหาร เงินสดรับจ่ายสุทธิจากการดำเนินงาน เงินสดจ่ายดอกเบี้ย เงินสดจ่ายภาษีเงินได้ กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมดำเนินงาน กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน เงินสดรับจากการขายที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ เงินสดรับจากการขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ เงินสดจ่ายซื้อที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ เงินสดจ่ายซื้อเงินลงทุนในสินทรัพย์ กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมลงทุน กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน เงินสดรับจากเงินกู้ยืม เงินสดรับจากการขายหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ เงินสดจ่ายคืนเงินกู้ยืม เงินสดจ่ายซื้อหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิคืน เงินสดจ่ายเงินปันผล กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมจัดหาเงิน เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเพิ่มขึ้นหรือลดลงสุทธิ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดต้นงวด เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดปลายงวด ข้อมูลเพิ่มเติมประกอบกระแสเงินสด รูปแบบของงบกระแสเงินสดโดยวิธีทางอ้อม งบกระแสเงินสดที่รายงานกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานโดยวิธีทางอ้อม มีรูปแบบตามมาตรฐานบัญชีฉบับที่ 7 ดังต่อไปนี้ บริษัท จุดๆๆ งบกระแสเงินสดสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ หน่วยเป็นบาท มีข้อมูลในปีของ 25x2 และ 25x1 กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน กำไรก่อนภาษีเงินได้ รายการปรับปรุง ต้นทุนทางการเงิน ค่าเสื่อมราคา หนี้สงสัยจะสูญ กำไรจากการขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ กำไรจากการขายที่ดิน อาคารและอุปกรณ์ ขาดทุนจากการขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ ขาดทุนจากการขายที่ดินอาคารและอุปกรณ์ ลูกหนี้การค้าลดลงหรือเพิ่มขึ้น สินค้าคงเหลือลดลงหรือเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าลดลงหรือเพิ่มขึ้น เจ้าหนี้การค้าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายเพิ่มขึ้นหรือลดลง รวมรายการปรับปรุงจากการกระทบยอดกำไร เงินสดจ่ายดอกเบี้ย เงินสดจ่ายภาษีเงินได้ กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมดำเนินงาน กระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน เงินสดรับจากการขายที่ดินอาคารและอุปกรณ์ เงินสดรับจากการขายเงินลงทุนในหลักทรัพย์ เงินสดจ่ายซื้อที่ดินอาคารและอุปกรณ์ เงินสดจ่ายซื้อเงินลงทุนในหลักทรัพย์ กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมลงทุน กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงิน เงินสดรับจากการกู้ยืม เงินสดรับจากการขายหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ เงินสดจ่ายคืนเงินกู้ยืม เงินสดจ่ายซื้อหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิคืน เงินสดจ่ายเงินปันผล กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมจัดหาเงิน เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเพิ่มเติม เพิ่มขึ้นหรือลดลงสุทธิ เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดต้นงวด เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดปลายงวด ข้อมูลเพิ่มเติมประกอบกระแสเงินสด การเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม การเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมอื่นที่ไม่ได้แสดงอยู่ในงบกระแสเงินสดสามารถอธิบายโดยแบ่งเป็น 3 ส่วนดังนี้ 1. เกณฑ์การจัดทำงบการเงิน 2. สรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญ 3. ข้อมูลเพิ่มเติมประกอบกระแสเงินสด เกณฑ์การจัดทำงบการเงิน กิจการควรเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการนำมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 7 เรื่องงบกระแสเงินสดมาถือปฏิบัติกับงบการเงินของกิจการเป็นครั้งแรก เพื่อให้ผู้ใช้งบการเงินเกิดความเข้าใจในงบกระแสเงินสดของกิจการ 2. สรุปนโยบายการบัญชีที่สำคัญ กิจการควรเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายการบัญชีที่สำคัญในการจัดทำงบกระแสเงินสดไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงิน โดยอธิบายความหมายของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดของกิจการ 3. ข้อมูลเพิ่มเติมประกอบกระแสเงินสด การเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด ตามตัวอย่างของบริษัทอ้อมขวัญจำกัดมหาชน อาจรายงานเป็นข้อมูลเพิ่มเติมประกอบกระแสเงินสดต่อท้ายงบกระแสเงินสดก็ได้ เรื่องที่ 5.3.1 การแปลความหมายของงบกระแสเงินสดโดยภาพรวม ข้อควรพิจารณาก่อนการแปลความหมายของงบกระแสเงินสด แนวทางปฏิบัติสำหรับการแสดงกระแสเงินสดเกี่ยวกับดอกเบี้ยและเงินปันผลของกิจการอื่นที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน และกิจการที่เป็นสถาบันการเงินมีได้หลายทางเลือก ดังนั้นในการแปลความหมายจากงบกระแสเงินสด จึงควรคำนึงถึงผลต่อการแปลความหมายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแสดงไว้ดังนี้ ประเภทของการแสดง 1. แสดงเป็นกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน การแปลความ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการดำเนินงานของกิจการในการสร้างกระแสเงินสดที่เพียงพอสำหรับการดำเนินงาน การชำระคืนเงินกู้ยืม และการจ่ายเงินปันผล ตลอดจนการลงทุนใหม่ โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินทุนจากภายนอกกิจการ 2. แสดงเป็นกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน การแปลความ แสดงให้เห็นถึงรายจ่ายที่กิจการจ่ายไป เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรที่จะก่อให้เกิดรายได้และกระแสเงินสดในอนาคต 3. แสดงเป็นกระแสเงินสดจากการจัดหาเงิน การแปลความ แสดงให้เห็นถึงสิทธิเรียกร้องในกระแสเงินสดในอนาคตจากผู้ให้เงินลงทุนแก่กิจการ ขั้นตอนการแปลความหมายของงบกระแสเงินสดโดยภาพรวม 1. การพิจารณาภาพรวมจากตัวเลขในบรรทัดเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเพิ่มขึ้นหรือลดลงสุทธิ 1.1 หากตัวเลขเป็นบวก นั่นหมายความว่ากิจการมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดเพิ่มขึ้นสุทธิในระหว่างงวดบัญชี 1.2 ถ้าตัวเลขเป็นลบ นั่นหมายความว่ากิจการมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิในระหว่างงวดบัญชี 2. การพิจารณาถึงสาเหตุของการเพิ่มขึ้นหรือลดลงสุทธิของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดในระหว่างงวดบัญชี โดยการพิจารณาตัวเลขในบรรทัด กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากหรือใช้ไปในกิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมลงทุน และกิจกรรมจัดหาเงินตามลำดับ 3. การพิจารณารายละเอียดของกระแสเงินสดในแต่ละกิจกรรมต่อไป ประโยชน์ของการแปลความหมายของงบกระแสเงินสดโดยภาพรวม 1. ความสามารถของกิจการในการสร้างกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน 2. แนวโน้มขององค์ประกอบของเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด และกระแสเงินสดสุทธิจากกิจกรรมลงทุนและกิจกรรมจัดหาเงิน 3. การตัดสินใจของผู้บริหารเกี่ยวกับปัญหาสำคัญในเรื่องนโยบายการเงิน นโยบายเงินปันผล และการลงทุนเพื่อความเติบโตของกิจการ เรื่องที่ 5.3.2 ความสัมพันธ์ของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์และกระแสเงินสด ความหมายของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์หมายถึงขั้นตอนการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์ ซึ่งมักจะแสดงในรูปของความสัมพันธ์ระหว่างยอดขายและระยะเวลาของแต่ละขั้นตอนการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย 4 ช่วงระยะเวลาแห่งขั้นตอนการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์ 1. ขั้นแนะนำ Introduction Stage หรือขั้นเริ่มต้น Startup Stage ซึ่งช่วงเวลาแรกของการแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จักของลูกค้า โดยใช้กลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆ ยอดขายของกิจการในช่วงนี้จะต่ำ และค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆ 2. ขั้นเจริญเติบโต Growth Stage เป็นช่วงเวลาที่ 2 หลังจากการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆไปแล้ว ในช่วงแรกจนลูกค้าเริ่มรู้จักและทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จนเกิดการบอกต่อ ตัวแทนจำหน่ายเริ่มรู้จักและแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้า ยอดขายของกิจการในช่วงนี้จะเติบโตอย่างรวดเร็วกว่าในช่วงแรกของการแนะนำ ในขณะที่กิจการยังใช้กลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความต้องการผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเพิ่มขึ้น 3. ขั้นอิ่มตัว Maturity Stage เป็นช่วงเวลาที่ 3 หลังจากลูกค้าได้ลองใช้และพอใจในผลิตภัณฑ์ มีการใช้ผลิตภัณฑ์เป็นประจำ จนผลิตภัณฑ์ติดตลาด ทำให้กิจการมียอดขายอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กิจการมีความจำเป็นในการใช้กลยุทธ์การตลาดต่างๆลดลง เพราะผลิตภัณฑ์ติดตลาดแล้วและสร้างกำไรได้มากที่สุด 4. ขั้นตกต่ำ Decline Stage หรือขั้นสุดท้าย Harvest Stage เป็นช่วงเวลาสุดท้ายในวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เริ่มล้าสมัยเมื่อมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาทดแทน หรือมีคู่แข่งขันที่มีผลิตภัณฑ์ซึ่งมีคุณภาพและราคาสมเหตุสมผลมากกว่า ทำให้ลูกค้าหันไปทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ หรืออาจเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ของกิจการ ส่งผลให้ยอดขายลดลงเรื่อยๆ กิจการมีลูกค้ารายใหม่ๆน้อย หรือแทบจะไม่มี จึงเป็นช่วงที่ยอดขายผลิตภัณฑ์ตกต่ำ และในที่สุดผลิตภัณฑ์ก็จะหายไปจากตลาด ผลกระทบของวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ต่อกระแสเงินสด 1. ขั้นแนะนำ เป็นช่วงเวลาแรกของการแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จัก ส่งผลให้ 1.1 กิจการมีผลิตภัณฑ์ในปริมาณน้อยเพื่อวางตลาด ยอดขายในช่วงนี้จะต่ำและค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆ ดังนั้นเงินสดรับจากการขายจะต่ำ 1.2 กิจการใช้กลยุทธ์การตลาดทำให้เกิดค่าใช้จ่ายด้านการตลาด เช่น ค่าโฆษณา ค่าประชาสัมพันธ์ และค่าส่งเสริมการขาย เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักของลูกค้า จึงมีต้นทุนในการจัดจำหน่ายสูง ดังนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วกิจการจะมีเงินสดจ่ายต้นทุนในการจัดจำหน่ายสูงด้วย 1.3 กิจการมีเงินสดรับจากการขายต่ำ แต่มีเงินสดจ่ายต้นทุนในการจัดจำหน่ายสูง ทำให้กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมดำเนินงานต่ำ หรือมีกระแสเงินสดสุทธิใช้ไปในกิจกรรมดำเนินงาน 1.4 กิจการมีเงินสดรับจากเงินกู้ยืมสูงเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในช่วงเวลาที่ยอดขายต่ำ ทำให้กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมจัดหาเงินสูง 2. ขั้นเจริญเติบโต เป็นช่วงเวลาที่ 2 หลังจากใช้กลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆไปแล้ว ยอดขายของกิจการในช่วงนี้จะเติบโตอย่างรวดเร็วกว่าในช่วงแรก ในขณะที่กิจการยังใช้กลยุทธ์ทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ 2.1 เงินสดรับจากยอดขายในอดีตส่วนใหญ่ ในขณะที่จ่ายเงินสดต้นทุนในการจัดจำหน่าย การใช้กลยุทธ์ต่างๆยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กิจการมียอดขายสูงขึ้น ทำให้กิจการมีกระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมดำเนินงานต่ำ แม้ว่ากิจการจะสร้างกำไรได้มากขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ตาม 2.2 การลงทุนในสินทรัพย์ถาวร เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้รองรับกับการเติบโตของยอดขายอย่างรวดเร็ว ทำให้กิจการมีกระแสสุทธิใช้ไปในกิจกรรมลงทุน 2.3 กิจการใช้เงินสดรับจากเงินกู้ยืมสูง เพื่อลงทุนในการเพิ่มกำลังการผลิต ทำให้กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมหาเงินสูง 3. ขั้นอิ่มตัว เป็นช่วงเวลาที่กิจการมียอดขายอย่างต่อเนื่องและสร้างกำไรได้มากที่สุด แต่มีความจำเป็นในการใช้กลยุทธ์ต่างๆลดลง ส่งผลให้ 3.1 กำไรสะสมของกิจการเพิ่มขึ้น และไม่ต้องพึ่งพาแหล่งเงินทุนจากภายนอก ทำให้กระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมหาเงินต่ำ 3.2 กิจการมีกระแสเงินสดสุทธิได้มาจากการดำเนินกิจกรรมสูง สอดคล้องกับการสร้างกำไรได้มากขึ้น 4. ขั้นตกต่ำ เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่ยอดขายตกต่ำ และในที่สุดผลิตภัณฑ์ก็จะหายไปจากตลาด ส่งผลให้ 4.1 กิจการมีกระแสเงินสดสุทธิใช้ไปในกิจกรรมดำเนินงาน 4.2 กิจการมีความจำเป็นต้องขายสินทรัพย์ถาวร เช่น เครื่องจักรและอุปกรณ์เดิม ทำให้มีกระแสเงินสดสุทธิได้มาจากกิจกรรมลงทุน ตอนนี้ก็จบหน่วยที่ 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปถัดไปในหน่วยที่ 6 ค่ะ